สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าละเอียดอ่อน แล้วก็ซับซ้อนมานานมากนะคะ เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา ประเด็นเรื่องสิทธิ์เหนือดินแดนต่างๆ เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่คุยกันถกกันอยู่เรื่อยๆ เลย
ใช่ครับ ประเด็นนี้มีหลายมิติที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ วันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายมุมมองเลยนะ ทั้งจากเอ่อคำบอกเล่าตรงๆ ของคนที่เคยทำงานในพื้นที่จริง ๆ ในช่วงวิกฤต แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองระหว่างประเทศ ที่ดูเหมือนจะมีเอ่อตัวละครใหม่ๆโผล่เข้ามา ซึ่งก็น่าจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมเหมือนกัน
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นอีกนิดนึง ลองเชื่อมโยงภาพจากความทรงจำของคนในพื้นที่จริง ๆ เนี่ย กับบริบทการเมืองภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบัน ว่ามันเกี่ยวกันยังไงมีอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มสำรวจเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเสียงจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง ๆ ก่อนเลยนะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆค่ะ จากอดีตเจ้าหน้าที่ UN สองท่าน ท่านแรกเป็นชาวต่างชาติที่เราขออนุญาตเรียกว่าลุงเลนนะคะ ท่านเคยทำงานให้ U N S C R O
ครับ U N S C R O
ใช่ค่ะ หน่วยบรรเทาทุกข์ชายแดนของสหประชาชาติ ตอนช่วงวิกฤตผู้ลี้ภัยเขมรแดงเลยประมาณปี สองห้าสองสอง หรือ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แถวๆนั้น
โอ้โห ช่วงนั้น U N S C R O นี่บทบาทสำคัญมากเลยนะครับ ในการเข้าไปช่วยเอ่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับชาวกัมพูชาที่แบบหนีสงคราม หนีเขมรแดงเข้ามาในไทยเยอะมากๆเลย เป็นช่วงที่แบบโกลาหลวุ่นวาย แล้วก็เอ่อน่าเห็นใจมากๆครับ
และสิ่งที่ลุงเลนท่านยืนยันมากๆเลยนะคะ จากประสบการณ์ตรงๆที่เห็นกับตาเลยเนี่ย คือพื้นที่ที่ปัจจุบันมีการพูดถึงกันว่าเป็นพื้นที่พิพาทอย่างแถวๆบ้านหนองจานนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ท่านบอกว่าในช่วงเวลานั้นปี เจ็ดเก้า น่ะชัดเจนมากว่าเป็นดินแดนฝั่งไทย เป็นจุดที่ UN กับองค์กรอื่นๆ ใช้เป็นศูนย์กลางเลยนะสำหรับแจกจ่ายความช่วยเหลือให้ผู้ลี้ภัย
ครับ
ท่านถึงกับบอกว่าถ้าให้พาไปชี้จุดเลยว่าตรงไหนเคยตั้งเต็นท์ตรงไหนเป็นศูนย์เนี่ยท่านยังพอจำได้เลย
โอ้โห อันนี้เป็นการยืนยันจากคนทำงานภาคสนามเลยนะฮะ มันก็เอ่อทำให้เกิดคำถามต่อมาเลยว่า อ้าว แล้วทำไมทุกวันนี้มันถึงมีการอ้างสิทธิทับซ้อน หรือการตีความเขตแดนที่มันต่างไปจากสิ่งที่คนเคยทำงานตรงนั้นเขารับรู้มา
ใช่ค่ะ
ลุงเลนเองท่านมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ท่านก็มองว่ามันอาจจะเป็นผลจากแบบว่าเกมการเมืองของผู้มีอำนาจบางฝ่ายในกัมพูชา
อืม ครับ
ท่านยังให้ข้อสังเกตเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับพวกหลักฐานทางภูมิศาสตร์
ใช่ครับ ท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ่อถ้าไปดูหลักฐานทางภูมิศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย อย่างพวกแผนที่ดาวเทียม หรือภาพถ่ายทางอากาศอะไรพวกเนี้ย แนวเขตแดนจริง ๆ มันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะ ท่านก็เลยเหมือนเรียกร้องให้ ยุติสิ่งที่ท่านมองเป็นเกมการเมืองเนี่ย แล้วหันมาดูข้อเท็จจริง ดูหลักฐานดีกว่าไหม เพื่อประโยชน์ของคนทั้งสองประเทศจริง ๆ
นอกจากลุงเลนที่เป็นชาวต่างชาติแล้วนะคะ ยังมีอีกเสียงหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเสียงจากคนไทยเราเอง ป้าสาริกา ท่านก็เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ UN คนไทยเหมือนกัน ทำงานช่วงไล่ๆกันเลยค่ะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ครับ
ท่านก็ให้ข้อมูลที่สอดคล้องกันเป๊ะเลย
ข้อมูลของป้าสาริกานี่น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะเอ่อประเด็นเรื่องชื่อสถานที่ ท่านยืนยันเหมือนกันเลยว่า พื้นที่แถบบ้านหนองจานน่ะเป็นแผ่นดินไทยแน่ๆ ที่ใช้ช่วยผู้ลี้ภัย แล้วท่านยังอธิบายเรื่องชื่อบ้านจกเจยด้วย ที่บางทีเราก็ได้ยินชื่อนี้ถูกเอาไปอ้างอิงในประเด็นเขตแดนเหมือนกัน
อ๋อ ชื่อบ้านจกเจยเหรอคะ อันนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะ
เพื่อให้ผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาที่เยอะมากๆตอนนั้นน่ะสามารถออกเสียงเรียกชื่อสถานที่ได้ง่ายๆ คือให้สื่อสารกันได้สะดวกในภาวะฉุกเฉินวุ่นวายแบบนั้น
อ๋อ แค่นั้นเองเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ได้มีความหมายอะไรเกี่ยวกับการปักปันเขตแดน หรือบอกว่าตรงนี้เป็นของกัมพูชานะ ไม่ใช่เลย แค่เป็นชื่อเรียกให้ทำงานง่ายขึ้นในสนามแค่นั้นจริง
โห ฟังดูแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในอดีต กับการเอามาตีความหรือเอามาใช้อ้างในปัจจุบันนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะคะเนี่ย มันสะท้อนความซับซ้อนเหมือนกันนะกับการใช้ข้อมูลประวัติศาสตร์
ถูกต้องเลยครับ แล้วประเด็นนี้มันไปเชื่อมกับความรู้สึกของป้าสาริกาด้วยนะ คือท่านแสดงออกถึงความรู้สึกที่แบบเจ็บปวดแล้วก็น้อยใจพอสมควรเลย กับสถานการณ์ปัจจุบันที่ดูเหมือนว่าความช่วยเหลือที่ไทยเคยให้ไปในอดีตเนี่ย ไม่ใช่แค่ถูกลืมนะ แต่ยังเหมือนถูกตอบแทนด้วยการพยายามมาอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนที่เคยใช้ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแท้ๆ
ท่านใช้คำค่อนข้างแรงด้วยใช่ไหมคะ ที่บอกว่ารู้สึกเหมือนถูกหาว่าเป็นโจรทั้งๆที่เราไปช่วยเขาแท้ๆ
ใช่ครับ ความรู้สึกแบบนี้มันสะท้อนแผลในใจที่ยังอยู่ แล้วก็น่าจะฝังลึกในใจของคนที่เกี่ยวข้องหลายคนเลยนะ ป้าสาลิกายังตั้งคำถามที่แบบตรงและแรงมาก ไปถึงผู้นำกัมพูชา โดยเฉพาะยุคสมเด็จฮุนเซนนะครับว่าทำไมยังดูเหมือนแบบไม่อิ่มกับสงคราม
อืม
ซึ่งท่านหมายถึงการกระทำหรือคำพูดที่ยังดูเหมือนเป็นการยั่วยุ หรือสร้างเงื่อนไขให้มันเกิดความขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆ
ท่านยังเปรยๆเรื่องชื่อประเทศกัมพูชาด้วย แต่ก็ย้ำว่าเป็นความเห็นส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านเปลยทำนองว่า เออ หรืออาจจะเป็นเพราะชื่อประเทศมีคำว่ากรรมหรือเปล่านะ อะไรแบบนี้ แต่ท่านก็รีบย้ำเลยนะว่า อันนั้นเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวจริง ๆ สิ่งที่ท่านอยากเน้นจริง ๆ คือข้อเท็จจริงจากประสบการณ์ตรงของท่าน แล้วก็ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำในปัจจุบันมากกว่า
พอฟังเรื่องจากทั้งลุงเลแล้วก็ป้าสาลิกานะคะทำให้เห็นภาพความทรงจำจากภาคพื้นดินตอนนั้นชัดเจนขึ้นมากๆเลย มันสอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันก็ยิ่งทำให้เห็นความขัดแย้งที่ชัดเจนมากๆเลย กับพวกวาทกรรมทางการเมืองหรือการกล่าวอ้างเรื่องเขตแดนที่มันเกิดขึ้นในยุคหลังๆเนี่ย
จุดนี้น่าสนใจมากครับ มันคือการปะทะกันเลยนะ ระหว่างความจริงจากภาคพื้นดินที่มันผูกกับประสบการณ์มนุษยธรรมจริง ๆ กับเรื่องเล่าทางการเมืองที่มันดูเหมือนจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามบริบท ตามผลประโยชน์ในแต่ละยุค ซึ่งนี่อาจจะเป็นแก่นสำคัญอันนึงเลย ที่ทำให้ข้อพิพาทนี้มันยืดเยื้อ แก้ไขยาก คำถามของป้าสาริกาที่ว่า ยังไม่อิ่มกับสงครามอีกหรือเนี่ย มันชวนให้คิดต่อเลยนะว่า อะไรคือแรงขับจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งนี้
ค่ะ จากเรื่องความทรงจำบาดแผลในอดีต ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองไปดูเวทีการเมืองระหว่างประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะบทบาทของสหรัฐอเมริกาที่ดูเหมือนจะพยายามเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น มีรายงานข่าวชิ้นหนึ่งจากเว็บไซต์ข่าวการเมืองดังของสหรัฐเลยนะคะ Politico
ครับ Politico
ใช่ค่ะ เขาอ้างแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
อ๋อ ครับ เรื่องนี้มีรายงานออกมาเหมือนกันว่าทรัมป์เสนอตัวจะเข้ามามีบทบาทสำคัญเลยนะ ในการเอ่อคลี่คลายความขัดแย้งนี้ โดยแสดงความต้องการว่า ถ้าการเจรจาสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาสำเร็จเนี่ย ตัวเขาเองอยากจะเป็นประธานในพิธีลงนามข้อตกลงสันติภาพนั้นเลย
แค่เสนอตัวเป็นประธานในพิธีลงนามก็น่าสนใจแล้วนะคะ แต่เหมือนจะมีรายละเอียดที่มันซับซ้อนกว่านั้นในรายงานของ Politico ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเงื่อนไขบางอย่าง
ใช่ครับ จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันฮือฮาเป็นพิเศษเลยคือ รายงานของ Politico เนี่ย ซึ่งต้องย้ำนะครับว่าเขาอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดทรัมป์บอกว่ามี สอง เงื่อนไขสำคัญ ที่ทรัมป์ผูกโยงกับการตัดสินใจของเขา ว่าจะเดินทางมาประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กัวลาลัมเปอร์หรือเปล่า
เงื่อนไขสองข้อนั้นมีอะไรบ้างคะ
เงื่อนไขแรกตามข่าวนะครับ คือทรัมป์จะต้องได้เป็นประธานในพิธีลงนามสันติภาพไทยกัมพูชาที่ว่านั่นแหละ และเงื่อนไขที่ สอง ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่แบบวิเคราะห์กันเยอะมาก คือกระบวนการสันติภาพเนี่ยต้องไม่มีจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โห เงื่อนไขข้อ สอง นี้แหละค่ะ ที่ฟังดูมีนัยยะสำคัญมาก ๆ เลย การระบุว่าต้องไม่มีจีนเกี่ยวข้องเนี่ย มันจะส่งผลต่อภาพรวมในภูมิภาคนี้ยังไงคะ โดยเฉพาะกับไทยเราเองที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนมาตลอด
ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนมากครับ การตั้งเงื่อนไขแบบนี้ ถ้าเป็นจริงตามข่าวนะ ก็อาจจะถูกตีความได้เลยว่า เป็นการส่งสัญญาณชัดๆ จากสหรัฐยุคธรรม ที่ต้องการจะดึงไทยให้เข้ามาอยู่ในวงโคจรทางยุทธศาสตร์ของตัวเอง เพื่อคานอำนาจกับจีนในภูมิภาคนี้ ซึ่งมันก็ท้าทายหลักการเป็นกลางของอาเซียน ที่หลาย ๆ ประเทศรวมถึงไทย พยายามรักษาไว้เพื่อสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจมาตลอด
ค่ะ แต่ก็ต้องย้ำเพื่อความเป็นธรรมนิดนึงนะคะว่าข้อมูลเรื่องเงื่อนไข สอง ข้อนี้เนี่ยมันมาจากรายงานของ Politico ที่อ้างแหล่งข่าวนะคะ ถึงแม้ว่าต่อมาจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาวออกมายืนยันว่าทรัมป์มีบทบาทนำในการผลักดันเรื่องเจรจาสันติภาพนี้จริง แต่ทางทำเนียบขาวเองก็ไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธเงื่อนไข สอง ข้อนั้นโดยตรง
อ๋อครับ
คือเรื่องผูกตำแหน่งประธานกับการมาประชุมอาเซียน แล้วก็เรื่องกีดกันจีนเนี่ยสถานะของเงื่อนไขนี้เลยยังแบบยังคลุมเครืออยู่
ถูกต้องครับ ส่วนนี้ยังเป็นข้อมูลที่ต้องตาม ต้องเช็คกันต่อไป ทีนี้มาดูท่าทีฝั่งรัฐบาลไทยเราบ้าง ต่อข้อเสนอของทรัมป์ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลก็ให้ความเห็นว่า การที่อดีตผู้นำสหรัฐเสนอตัวเข้ามาเนี่ย ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ มีเจตนารมณ์ที่ดี เป็นสัญญาณบวกว่ามหาอำนาจก็สนใจอยากเห็นสันติภาพในภูมิภาค
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ รัฐบาลไทยก็มีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วก็หนักแน่นมากๆในเรื่องนี้เหมือนกัน
ชัดเจนมากครับ ท่านนายกย้ำเลยว่า การจะมีการเจรจา หรือจะไปลงนามข้อตกลงอะไรก็ตามเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทางกัมพูชาต้องปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของไทยให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนเท่านั้น
ข้อเรียกร้องหลักๆของไทยมีอะไรบ้างนะคะ
หลักๆมี สาม ข้อครับ คือ หนึ่ง กัมพูชาต้องถอนทหารทั้งหมดออกจากพื้นที่พิพาทไปก่อน สอง ต้องเก็บกวาดเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ระเบิดอะไรต่างๆ ออกไปให้หมด และ สาม คือต้องหยุดการกระทำใดๆ ที่เป็นการรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ชายแดนไทยทุกรูปแบบ
อืม
ถ้ากัมพูชาแสดงความจริงใจทำตามเงื่อนไขพื้นฐานพวกนี้ได้แล้วเนี่ย การพูดคุยหารือก็เริ่มได้ แล้วท่านนายกยังมองไปถึงขั้นว่า ถ้าเป็นแบบนั้นได้จริง ๆ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีคนกลางอย่างสหรัฐเข้ามาเกี่ยวเลยก็ได้
จุดยืนนี้ก็เข้าใจได้นะคะ เป็นการรักษาหลักการเรื่องอธิปไตยผลประโยชน์ชาติเต็มที่เลย แต่ในอีกมุมหนึ่งการตั้งเงื่อนไขให้กัมพูชาต้องทำทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะเริ่มคุยกันได้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้การเริ่มกระบวนการพูดคุยจริง ๆ มันเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันนะคะ
ก็ถึงไปได้ครับ มันเหมือนเป็นกำแพงที่ต้องข้ามไม่ได้ก่อน ถึงจะมานั่งคุยกันได้จริง ๆ ทีนี้ถ้าลองมองไปที่แรงจูงใจเบื้องหลังข้อเสนอของทรัมป์ นอกจากเรื่องภูมิรัฐศาสตร์แล้วเนี่ย ก็มีการวิเคราะห์ไปถึงเรื่องส่วนตัวด้วยนะ มีการมองกันว่าทรัมป์อาจจะมองเห็นโอกาสสร้างผลงานชิ้นโบแดง ที่อาจจะนำไปสู่รางวัลโนเบลสันติภาพ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็รู้กันว่าทรัมป์เคยแสดงความสนใจเรื่องนี้มาก่อน การเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างประเทศได้สำเร็จเนี่ย มันเป็นเครดิตการเมืองที่สำคัญมาก
แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วทรัมป์กับทีมงานของเขาเนี่ยมีความเข้าใจในความซับซ้อนของปัญหานี้มากน้อยแค่ไหน ทั้งมิติประวัติศาสตร์ที่มันหยั่งรากลึก ความรู้สึกที่เปราะบางของคนทั้งสองฝั่ง รวมถึงบริบทความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอื่น ๆ ในภูมิภาคด้วย
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยครับ มีข้อมูลบอกว่าทรัมป์ได้รับทราบข้อมูลเรื่องเหตุปะทะกันตามชายแดนในอดีตแล้วนะ ซึ่งทางไทยก็ได้ชี้แจงในมุมของเราว่าเป็นปฏิบัติการป้องกันตัว แต่การรับทราบข้อมูลแค่ผิวเผินเนี่ยอาจจะยังไม่พอที่จะเข้าใจภาพรวมทั้งหมด ความละเอียดอ่อนที่มันเกี่ยวข้อง การเข้ามามีบทบาทโดยที่อาจจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้งพอเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหม่ๆได้เหมือนกัน
การคุยของเราวันนี้มันฉายภาพความขัดแย้งเนี่ยออกมาในหลายมิติที่มันเชื่อมกันอยู่นะคะ ตั้งแต่ระดับความทรงจำส่วนบุคคล บาดแผลทั้งประวัติศาสตร์ของคนที่เคยอยู่ในพื้นที่จริง ๆ ไปจนถึงเกมการเมืองระดับสูง การทูตระหว่างประเทศที่มันซับซ้อนมากๆ
ใช่ครับ เราได้ยินเสียงยืนยันหนักแน่นจากอดีตเจ้าหน้าที่ UN ที่ชี้ให้เห็นช่องว่างใหญ่ ๆ เลยนะ ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในอดีต กับการตีความ การอ้าง หรือการใช้ประโยชน์ทางการเมืองในปัจจุบัน เราได้สัมผัสถึงความรู้สึกแบบขุ่นเคือง เจ็บปวดที่มันยังค้างอยู่ในใจคน และในขณะเดียวกันก็เห็นความพยายามของมหาอำนาจที่เข้ามามีบทบาท ซึ่งก็ต้องมาเจอกับจุดยืนที่แข็งขันของไทย ในการปกป้องอธิปไตยผลประโยชน์ตัวเอง
ทั้งหมดนี้มันยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่า ปมขัดแย้งตรงชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันหยั่งรากลึก ซับซ้อนแล้วก็เปราะบางมากๆจริง ๆ ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ สังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบัน การหาทางออกที่ทุกฝ่ายจะยอมรับได้มันเลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะครับ ผมขอย้อนกลับไปที่คำถามที่แหลมคมมากๆ ของพระสาริกาที่ท่านได้ถามไว้นะครับว่า ยังไม่อิ่มกับสงครามอีกหรือ
เป็นคำถามที่ทรงพลังแล้วก็ชวนให้หยุดคิดจริง ๆ นะคะ มันเหมือนกระตุกให้เรามองลึกลงไปกว่าแค่เรื่องแผนที่ เส้นเขตแดนหรือผลประโยชน์การเมืองที่จับต้องได้เลย
อะไรคือเชื้อไฟจริง ๆ ที่คอยหล่อเลี้ยงให้ความขัดแย้งระหว่างสองเพื่อนบ้านนี้ มันดูเหมือนจะคุกรุ่นอยู่เรื่อยๆ แล้วก็หาทางลงเอยด้วยสันติสุขที่ยั่งยืนได้ยากเย็นเหลือเกิน มันเป็นแค่เรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองจริง ๆ หรือว่ามันมีมิติของแผลในอดีต ความรู้สึกชาตินิยม หรือวาทกรรมต่างๆ ที่ถูกผลิตซ้ำถูกปลุกปั่นเข้ามาเกี่ยวด้วย
แล้วบางทีนะคะคำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดก็คือคำถามที่ว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ที่จะช่วยทลายกำแพงความไม่ไว้วางใจ ช่วยให้เพื่อนบ้านที่เคยมีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายต่อกันเนี่ยสามารถก้าวข้ามประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวด ก้าวข้ามเกมการเมือง แล้วหันหน้ามาสร้างความเข้าใจ การปรองดองที่แท้จริงและยั่งยืนได้ นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราอยากฝากไว้ให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ